เขาบินกันหมด ลูกพี่อะ
ยิ้มลูกยิ้มลูกยิ้มมาเลยยิ้มมาเลย
ศุภฤกษ์เบิกล่าบรมนาถ จักรีราชแม่มิ่งไทยในสยาม
ตีนิ่ง
จริยวัตรสุดประเสริฐเลิศงดงาม เทิดพระนามแซ่สองสดุดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะครูและนักเรียนโรงเรียนกวางตงจังหวัดสุโขทัย
มองมือล่าง พูดได้ค่ะพูดได้ เสียงอยู่บน
พูดได้ บอกบอกให้เต็มที่เลยนะครับ บอกได้เลยครับ
ลูกยิ้มลูกยิ้มมาลูกลูกยิ้มมาเลยไม่ต้องกลัว
ข้าวสมุน
เร็วลูกเร็ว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 ลูกหน้ามาเลย
ย้ายออกมาอีก
มองมือล่างมองจีบมือล่าง เยอะๆสวย สวยมองมือล่างสวย หน้า เออ
เชียร์ลิ่ง
บุคคลข้างบน ก้าวเร็วก้าวเร็วก้าวเร็ว มองมือล่างก่อน จีบ ตีไปอยู่ข้างบนเลยวิ่งไปข้างบนเลย ช้าๆไม่รีบไม่รีบ ไปเนียนๆ วงกลมอยู่บนลูกปลาลูกปลามาเลย ตรงหูตรงหูเอียงหัวเยอะๆย่อขาเยอะๆลูกแบ๊วๆเออ หน้ามองกล้องด้วย สวย นิ่ง พวงมาลัยชูมือตึงๆมาลัยมือตึงลูกเออมองมาลัยลูกมองมาลัยเลย ไอ้ต่อยได้ต่อยได้ไอ้ต่อยให้ได้ เข้าโซน ที่ขึ้นบนลูก คอตรงๆนิ่งเลยห้าวินิ่งไปเลยคอตรง
นิ่งครับนิ่งไว้ ค้างไว้ก่อนนะ อ่าถ่ายรูปได้เลยครับ
โอเคค่ะเชิญค่ะ